สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูเด่นร้อยบนเดินดีสามสูตรนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เรามาดูร้อยบนเดินดีชนสามสูตรนะครับ เรามาดูสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งใช้ร้อยบน บวกหน่วยบน บวกสิบหนึ่งบวกสิบสอง บวกหกคงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่ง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 นะครับบวกทีละหนึ่งแต้มนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออกศูนย์ สี่ สี่เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกัน สูตรนี้สิบแปดงวดยังไม่หลุดนะครับ เรามาดูสถิติ <coughs> เรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณนะครับ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สิบแปด ผลรางวัลออกสาม สอง สี่ หลักร้อยก็คือสามนะครับ เราให้เด่นที่แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหลักร้อยก็คือสาม ถือว่าผ่านนะครับเป็นงวดที่สิบแปดนะครับยังไม่หลุดนะ เรามาดูงวดหนึ่งสิงหานะครับสูตร ร้อยบนบวกหน่วยบนบวกสิบหนึ่ง บวกสิบสองบวกหกคงที่ ร้อยบนก็คือสาม บวกหน่วยบนก็คือสี่ บวกสิบหนึ่ง สิบหนึ่งก็คือเก้า บวกสิบสองก็คือเจ็ด บวกหกคงที่ หกบวกเจ็ดได้สาม เก้าบวกสี่ได้สามอันนี้ก็ได้สามนะครับ เอาสามบวกสามบวกสามก็ได้เก้า เด่นตัวแรกนะครับเด่นเก้า บวกทีละหนึ่งแต้มนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะครับ เด่นร้อยบน สูตรที่หนึ่ง เด่น เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สูตรนี้ สิบแปด งวดยังไม่หลุดนะครับ ขอให้เดินต่อนะครับท่านผู้ชมหวังว่าสูตรนี้จะเดินต่อนะครับ เดินต่อเป็นงวดที่ สิบเก้า นะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง ใช้หมื่น บวกสิบบน บวกหน่วยล่างคูณสอง บวกสองคงที่ <coughs> ผลลัพธ์จะเท่าไหร่บวกหนึ่ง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 แล้วก็บวกสี่ ผมใช้สถิติงวดที่ออกสอง สอง หนึ่งเป็นสถิติงวดแรก <coughs> สอง สอง หนึ่งเป็นสถิติงวดแรกนะครับ เรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณกันนะครับ ก็ สูตรนี้นะสิบเจ็ดงวดนะครับ สิบเจ็ดงวดยังไม่หลุดนะครับถือว่าเดินดีพอใช้ได้นะครับท่านผู้ชมนะ เรามาดูกันงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สิบเจ็ดนะครับ ออกสาม สอง สี่ เราให้เด่นที่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่งนะครับก็ หลักร้อยก็คือสามนะครับ ถือว่าผ่านนะครับเป็นงวดที่สิบเจ็ดสูตรที่สองนะ เรามาคำนวณงวดนี้กันนะงวดที่หนึ่งสิงหานะครับ <coughs> สูตรหมื่นบวกสิบบนบวกหน่วยล่างคูณสองบวกสองคงที่ หมื่นก็คือสี่ บวกสิบบนก็คือสอง บวกหน่วยล่างคูณสองหน่วยล่างก็คือหก หก สอง สิบสอง บวกสองคงที่ สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก เอาหกไปบวกสี่ก็ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกทีละหนึ่งแต้มได้หนึ่ง ได้สอง ได้สาม ได้สี่ ได้ห้าเราห้าบวกสี่ก็ได้เก้านะครับ เด่นร้อยบนสูตรที่สอง เด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับก็ สิบเจ็ดงวดนะสูตรนี้นะครับยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะขอให้เดินต่อเป็นงวดที่สิบแปดนะ ก็ทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองถือว่าเดินดีใช้ได้ท่านผู้ชมนะเป็นเด่นเจ็ดตัวนะครับขอให้เดินต่อเป็นงวดที่สิบแปดสำหรับสูตรที่สองนะครับ เรามาดูสูตรที่สาม สูตรที่สามนะครับ สูตรนี้นะครับใช้ร้อยหนึ่งบวกร้อยสองคูณสอง บวกสามคงที่ ผลลัพธ์จะเท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสองบวกสองนะครับ สูตรนี้ก็สิบหกงวดยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะสิบหกงวดยังไม่หลุดนะ ผมใช้สถิติงวดที่ออกแปดสี่สามเป็นสถิติงวดแรกนะครับ ก็เรามาดูสถิติกันแล้วก็มาคำนวณนะครับ ถือว่าเดินดีใช้ได้นะสำหรับสูตรนี้นะครับ ยังไม่หลุดนะ <coughs> สิบหกงวดนะครับ งวดล่าสุดเป็นงวดที่สิบหกผลรางวัลออกสาม สอง สี่ เราให้เด่นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด ศูนย์ ก็หลักร้อยมาที่สามนะครับ ถือว่าผ่านนะ เรามาคำนวณกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ สูตรร้อยหนึ่งบวกร้อยสองคูณสองบวกสามคงที่ ร้อยหนึ่งก็คือเก้า บวกร้อยสองคูณสอง ร้อยสองก็คือหนึ่ง หนึ่ง สองได้สอง บวกสามคงที่ สองบวกสามได้ห้า อันนี้ก็ได้เก้า เก้าบวกห้าได้สี่นะครับ เด่นตัวแรกนะครับ เด่นสี่ บวกทีละหนึ่งก็คือห้า หก เจ็ด แล้วก็บวกทีละสองแต้มก็คือเก้า เจ็ด บวกสองได้เก้า ได้หนึ่ง แล้วก็สาม นี่เป็นเด่นร้อยบน สูตรที่สามเด่น สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม นะครับ ก็ ขอให้เดินต่อเป็นงวดที่สิบเจ็ดนะท่านผู้ชมนะสำหรับ สูตรนี้นะครับ ทั้งสูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรสามนี่ยังไม่หลุดนะ ขอให้เดินต่อนะครับ เดินต่อยาวๆนะครับ ทีนี้ผมเอามาจับชนให้ท่านผู้ชมนะ คลิปที่ผ่านๆมานะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับ สิบบนชนสามสูตรนะครับ ผมให้ชนที่ศูนย์ ห้า หก หน่วยชนที่หน่วยบนชนสามสูตรชนที่ห้า เจ็ด เก้า งวดนี้เรามาดูหลักร้อยนะท่านผู้ชม <coughs> หลักร้อยนะครับชนสามสูตรนะร้อยบนชนสามสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งนะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าสูตรที่สอง ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเก้า สูตรที่สาม สี่ห้าหกเจ็ดเก้าหนึ่งสาม ก็เรามาจับชนกันดูนะครับว่าชนตัวไหนบ้างนะครับศูนย์ ผมตัดเลยนะครับศูนย์นี่มีแค่สองสูตรหนึ่ง เด่นตัวแรกก็คือเด่นหนึ่งนะครับ สอง สองนี่มีแค่ สูตรเดียวตัดสาม หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ สี่ก็มีสามนะท่านผู้ชมนะ สี่ ห้า ห้าก็มีสาม หก หกมีแค่สูตรเดียวตัดทิ้งเจ็ด เจ็ดไม่มีเลยเอ้ยเจ็ดมีตัวเดียวก็ตัดทิ้งแปด แปดไม่มีเลยท่านผู้ชมเก้ามีหนึ่ง สอง สาม เด่น ร้อยบนชนสามสูตรชนที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า เก้าชนห้าตัวนะครับ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เก้า ก็ชนถึงห้าตัวนะสำหรับหลักร้อยนะท่านผู้ชมนะเอาดับมาตัดจริงๆนี่ผมเชื่อว่าเหลือไม่กี่ตัวนะ เดี๋ยวเราเอาหลักร้อยมาตัดแล้วก็เอาดับบนมาตัดก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ตัวเองสำหรับหลักร้อยงวดนี้นะครับ สรุปนะครับ ร้อยบนชนสามสูตรงวดนี้ชนสามสูตรชนหนึ่ง สาม สี่ ห้า เก้านะครับก็ ขอให้อยู่ในนี้นะท่านผู้ชมและผมก็เชื่อว่าน่าจะอยู่ในนี้นะเพราะว่าชนถึงห้าตัวนะครับชนสามสูตร แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งนะผมจะเอามาจับชนด้วยก็คือสูตร หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะครับเด่นสูตรหลักของเรานะครับร้อยสิบหน่วยนะก็ เอามาจับชนกับทั้งสามสูตรนี้ร้อยสามสูตรก็จะเป็นหลักร้อยสี่สูตรชนกันก็จะตัดก็จะเหลือน้อยลงไปอีกนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นร้อยบนชนสามสูตรเก็บเป็นข้อมูลนำไปพิจารณาดูนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้คลิปหน้าเรามาดูดับร้อยบนกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ